ด้านนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นนี่รูปภาพของหน่วยนะคะ
อ่า
ผู้บังคับหน่วยที่เข้ารับพระราชทานธงชัยเฉลิมพล
ครับ ครับ
น้องคงทราบดีว่าธงชัยเฉลิมพลจะกระทำพิธีในวัดพระแก้วเท่านั้น
ครับผม
มีดึงดึงซ้ายดึงขวาบังคับทิศทางอะครับเขาบังคับ
ดึงซ้ายอ่า น้องเลี้ยวซ้ายดึงซ้าย
อ๋ออ๋อซ้ายขวาตามมือเลยใช่ไหม
เลี้ยวซ้ายดึงซ้ายค่ะเลี้ยวอยากเลี้ยวน้อยๆก็ดึงน้อยๆอยากเลี้ยวให้สุดก็ดึงให้สุด เพราะฉะนั้นถ้าถ้าสังเกตว่าในลักษณะอย่างเงี้ยในหน่วยรบพิเศษสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการสื่อสาร
อ่า
ไม่ใช่โจรนะจ๊ะ
ตัวประกัน
อ่า ตัวไอตัวประกันนี่คือคนใส่เสื้อขาวนะคนที่ใส่ชุดดำเนี่ยไปช่วยเขานะไม่ได้ไปเป็นโจรจับเขาไปเป็นตัวประกันไม่ใช่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปห้องที่สามเนาะจะเป็นห้องยุทธการ แต่ก่อนจะเข้าไปเนี่ยจะไปเจอห้องใต้ดินนะคือคือลักษณะมันเหมือนกันนะคะคือเขาจะพยายามอธิบายถึง เป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะ เขา ทำให้เห็นนะสร้างสร้างภาพให้เห็นนะคะว่าการทำงานใต้ดินมีลักษณะอย่างไร
ขอถ่ายรูปได้ไหม
ได้ได้เลย
เหมือนเหมือนห้องถ้ำค้างคาว
ไม่มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ โดยปกติเนี่ยการทำงานมันจะมีบกควบคุมใช่ป่ะชุดควบคุม
ใช่ฮะ
แต่ของงานรบพิเศษเนี่ยใช้ฐานลอยคือเดี๋ยวเจอกันคืองานข่าวงานงานข่าวลับงานการปฏิบัติการพิเศษงานนี้เป็นงานของรบพิเศษนะ เราก็จะใช้วิธีการให้ข่าวแล้วบอกว่าวันนี้เจอพี่ที่ใต้ต้นมะม่วงนะเราก็จะไปเจอกันที่ใต้ต้นมะม่วงเวลาเที่ยงตรงแล้วก็เป็นการตั้งฐานละจบแล้วก็สลายก็เรียกฐานลอย
อ๋อ
อย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้ไปอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะเนาะมันจะอยู่ในป่า
เข้าใจแล้วทำอะไร ครับอันนี้คุณเปรียบเปรยครับผม
นะ
ผมสงสัย
เข้าใจฮะ
อันนี้เคยทำใช่ไหม
นิดนึง
อ่า
สงสัยนิดนึงว่ากล้องฟิล์มสิบหกมิลเอาไว้ทำอะไรครับ
อ่า
กล้องถ่ายหนัง
โอ้ก็เราได้มาจากฝ่ายตรงข้ามไง
อ๋อ
อ่า เนี่ยอย่างเงี้ยใครก็จะใช้อะจ๊ะ นะคะมันก็ยับเยินมาหมดแล้วอ่ะ
ไม่เคยเคยเจอแต่ใต้ต้นขนุนนะครับ
ได้ต้นขนุนใช่ไหมเป็นผี
อ่ามะม่วงไม่เคยฮะผีขนุน
เป็นผีใช่ไหมเออระวังมันหลอก
โอ้ยแต่นี้เจ๋งอ่ะ
อ่ะ
พี่ได้ไหมขอถ่ายรูปไม่ไม่ไม่ใช่
ผีขนุนน่ะเหรอ อ๋อ
ได้ค่ะพี่ได้
กล้อง
ห้องนี้เป็นห้องยุทธการนะคะแต่เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในคือตรงนี้เป็นการ intro เป็น
อันนี้เป็นพ็อปนะฮะ
intro เป็น intro ก่อนจะเริ่มที่ ไทยใช่เป็นรูปแบบของ การทำงานรบพิเศษยุคใหม่ คือถ้าเป็นรุ่นเก่าก็จะเป็นสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ พระเจ้าตากสินพระเจ้าขุนเนนเนี่ยนะคะจะเป็นรุ่นโบราณ แต่ถ้าเป็นรุ่นขบวนการเสรีไทยจะเป็นเรื่องของงานรบพิเศษสมัยใหม่เนื่องจากมีเรื่องงานข่าวค่ะนะคะ
ครับ
มีของการทำงานข่าว มีการฝึก
ครับ
ฝึกเราคือทหารทหารต่างชาติเนี่ยฝึกให้กับเสรีไทย
ครับ
เนี่ยเนี่ยคือคืองานรบพิเศษละ
ครับ
นะคะ เราถูกทำการจัดตั้งนะคะ
ร่มใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอครับพี่
แล้วก็เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ถูกต้อง สี่สิบ กิโลค่ะ
โหลองลองลองยกได้ไหมฮะ
ร่มอะค่ะ ลองได้แต่อันนี้พี่ว่ามันไม่ใช่ของจริงนะ
โอ้โหได้อยู่ฮะสี่สิบกิโลถึงนะเนี่ย โอ้ยไม่ถึงวะ
เพราะฉะนั้นคนที่เรียนหลักสูตรร่มต้องน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลขึ้นไป
ขึ้นไป
ขึ้นไป
ไม่งั้นจะลุกไม่ขึ้น
อ๋อ
อ่า เพราะมันเกินน้ำหนักตัวนะคะ ก็นี่เขาเป็นลักษณะของการ อันนี้เราจะเห็นว่าเป็นการเป็นใบปลิวนะคะ เป็นใบปลิวที่เขาโปรยลงมา คือคือการทำงานรบพิเศษการทำโฆษณาชวนเชื่อนั่นเอง
อ๋อ
โปรยใบปลิวจากอากาศ
เป็นงาน
พีอาร์
พี อาร์ ที่ฉลาดมาก
ถูกต้องแต่นั่นมันเกิดเมื่อสมัย
ในยุคนั้น
ฮะ
ก่อน
ฮะ
นะคะ
ยังไงก็ถึงแน่นอน
อืม
ได้พากันได้
ก็คือทำให้ให้ให้เขาเชื่อในสิ่งที่เราบอกนะคะ
โอ้อันนี้นี่ปืนนี้จะหลับแล้วนะ
ปืนกลหนัก
อืม
หนักสิคะ
กลดังเลยด้วย
คืองานรบพิเศษรุ่นแรกมุก
เออ
งานรบพิเศษรุ่นแรกจะเป็นเรื่องของปราบปรามผกก่อนนะคะปราบปรามคอมมิวนิสต์ก่อน
อ๋อ
นะอันนี้ก็จะเห็น ทีนี้มีคนถามบ่อยๆว่าทหารทำอะไรเวลาว่าง
ใช่ครับ ฮะ
ครับ
ทหารไม่เคยว่างนะคะ ไม่เคยว่างเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับเราไม่พอ
เออ ไปตัดหญ้า
เวลาเราจะฝึกทีนึง
โอ้โหนี่
คนตัดหญ้าเนี่ยมีหน้าที่ตัดหญ้าอย่างเดียวไม่มีหน้าที่ทำอย่างอื่น
ตัดหญ้า อ๋อ
เวลาเราจะไปฝึกเนี่ยเราจะต้องทำแผนก่อน
ฮะ ฮะ
จะมีคนที่คิดแผนทำแผน
รับมาก
แล้วก็คนที่เลือกคนก็จะเลือก คนที่จะทำการฝึกก็ต้องมาศึกษาแผน มีการประเมินการฝึกด้วยนะตลอดตลอดเวลาทุกอย่าง
อันนี้มันปืน
เพราะนั้นงานเรามีตลอด
ปืนรอดอนี่ครับ
เอ่อถูกต้องค่ะ แต่เป็นยังใช้ได้นะ
อ๋อ
แต่ในที่บอกว่าที่นี่เขามีกล้องวงจรปิด มันก็เลยสามารถที่จะจัดแสดงพวกนี้ได้ เพราะมีคนคิดแบบน้องเยอะ
อ๋อชื่อของผม
อันนี้ก็คือปืนจริงทั้งหมดมีการถอดเข็มแทงชนวนออกหมดแล้ว
ผ่านการทะลุ
นะคะ
อกมาบ้างแล้ว
ผ่าน ผ่านการถูกต้องผ่านการปฏิบัติหน้าที่มาแล้วทุกกระบอก
อ๋อ ครับ
ดูสภาพก็พอจะรู้ครับว่าน่าจะต้องมีลุยมาบ้างแล้ว
นะคะ อ่าใช่ แล้วก็ไม่รู้ใครเป็นเจ้าของแต่เอาของเขามาแล้ว
อ่า
นะคะ
เป็นของหลวงไว้แล้ว
ติดติดสรรพวุธหมดแล้ว ทีนี้พอต่อจากช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องของกระบวนการเอ่อยุทธการชูชีพเนี่ย
ครับแต่อย่าเข้าใจผิดนะไม่ใช่ผมพิเศษนะ
ที่เรา นะ
แต่อ่าตานั่นไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย
ฮะ
อันนั้นร่มชูชีพนะคะ
ขอบคุณครับพี่แหกช่วยแก้ให้เราด้วย
ค่ะ ช่วยสุดฤทธิ์นะคะพื้นที่เท่าไม่รู้นี่น่าจะเกิดไม่ทัน
ครับ ไม่คันนะคืออะไรครับพี่เท่า
ใช่ไหม ก็คือชื่อหมู่บ้านไงคะชื่อหมู่บ้านที่เราเข้าไปทำไปทำงาน คือตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ของฝ่ายเราเนี่ยฝ่ายไทยเนี่ยถูกแมวแดงเนี่ยจับไปเป็นตัวประกันถ้าจำไม่ผิดนะ
คือขี้เท่า ครับ ครับพี่
เพื่อที่ในเรื่องของ ของยาเสพติดเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
รถพิเศษก็ต้องจัดชุดเข้าไปช่วย
ครับไปช่วยตัวกันออกมาอะไรเงี้ย
ก็ช่วยออกมา นั่นคืองานของเราไงคะ
โอ้โห
งานของเราก็คืออย่างที่บอกว่าไม่ใช่งานงานตามแบบ
นะฮะนี่คือยาเสพติดนะครับ
ช่วยอย่างไม่มีการสูญเสียเลยป่ะพี่
ใช่ใช่ ไม่สิต้องมีการสูญเสียสงครามมันต้องมีการสูญเสียอยู่แล้ว
อ๋อ อ่าฮะ
ถ้าลบด้วยกระดาษจะได้ค่ะ
ลบไงในกระดาษ
อ่าก็เอานี่ไงคะน้องก็ทำอย่างนี้แล้วก็
ก็เหมือนเวลาเล่น StarCraft ไง อ่า
นี่แน่นี่แน่
เออหรือไม่ก็ม้วนๆแล้วก็
นี่แน่ เจ็บนะ
อืม
จะบอกให้
อย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยไม่ตาย
อ่า นี่คือปืนที่อาโนใช้บ่อยมาก
เอ่ออันนี้เป็นปืนปตอ
ในหนัง
อ่า
ต่อต่อสู้อากาศยานจะติดอยู่บนป้อมรถถังบ้าง ป้อมรถเอ่อป้อม ดี เอ็ม ซี บ้างเอ้ยไม่ใช่ป้อม
คนละอันแล้วละมั้ง
ป้อมฮัมวี่
ฮะ
รถฮัมวี่อย่างเงี้ย
ยกไม่ได้ครับผมว่าหนักมาก
ก็ดูลูกปืนนี่ค่ะ
ฮะ
ค่ะ อันนี้เป็นเอ่อร่วมใจก็คือเราเข้าไปช่วยฮอที่ตกฮออากาศยานของกองทัพอากาศตกลงไปในพื้นที่ของผบค หน้าที่ก็คือไปกู้
ไปกู้ฮอมา
นะคะ กู้ฮอด้วยกู้ศพด้วย
กู้ศพด้วย
ก็เอามาให้หมด
คือไม่มีใครรอดเลยครับ
เพราะทุกอย่างเป็นทุกอย่างเป็นหลักฐานทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราจะต้องปิดมันเป็นเรื่องเรื่องงานงานที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงนะคะ จะต้องปิด แล้วก็หน้าที่ของเราก็คือเราจะไม่ปล่อยให้เพื่อนไปเสียชีวิตอยู่ในนั้น
อ๋อ
โดยไม่ดูแลก็ต้องไปช่วยเขาออกมาถึงจะเป็นศพก็ต้องเอาออกมา
ครับผม
เหมือนก็ทำพิธีให้เขาแบบถูกต้องตามศาสนา
ก็ต้องกลับมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะบางครั้งคือมีหลาย ๆ คนถามว่าแล้วเข้าไปทำไมแล้วมันอันตรายมันต้องเข้าไปหัวอกเราเนาะเข้าไปนะคะ
อืมฮะ ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของไปช่วยเหลือ ช่วงนั้นจะเป็นเรื่องของงานยาเสพติด
ครับ
อันนี้เป็นป่าปอปิเขาจำลองสถานการณ์ป่าปอปิเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ชุดรบพิเศษเนี่ย
ครับ
ซุ่มลาดตระเวน ปรากฏว่าเราเห็นว่ามันจะมีฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเดินที่นี่เวลานี้
ครับ ฝ่ายตรงข้ามนี่คือใครครับ
คือใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฝ่ายเรา
อ้าว
พวกผู้ก่อการร้าย
เพราะว่าเราไม่รู้ เราไม่ใช้คำว่าฝ่ายศัตรูเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเขาเป็นศัตรู แต่เขาเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราแน่นอน
อ่า
เพราะเขาไม่ใช่ฝ่ายเรา
แล้วพอเห็นแล้วเรายิงเลยป่ะฮะ
ยังสิยัง
ยังไงฮะ
เรา เราก็ต้องเราก็ต้องพิสูจน์ทราบก่อน
ก่อนว่าเขาเป็นมิตรหรือเปล่า
พิสูจน์ข่าวก่อน
โดยการ
กรรมวิธีของเขามีเขาจะมี
บอกไม่ได้ฮะ
มันมีโอ้ยรายการมาละเอียด
อ๋อเหรอครับ
มันไม่ได้หมายความว่าเอ้ยไปโทรศัพท์ไปหาซิไม่ใช่ มันต้องมีกรรมวิธี
อืม ฮะ
ถามว่าสมมุติว่าถ้าเราเจอเนี่ยในป่าในป่าดงดิบเนี่ย ถ้าเป็นน้องน้องจะทำยังไง
โอ้ผีแน่ๆฮะ
ก็ต้องใส่ก่อนถูกป่ะจะอ่าถูกต้องไปเหมือนกันทุกคนค่ะทหารก็กลัวผีเหมือนกัน
วิ่งเลยครับ อ่า ครับ
อ่าได้ยินแล้วใจชื้นขึ้นหน่อย
<laughs> รู้ว่ามีแต่ผมอะ อันนี้เป็นชคห้าหนึ่งสี่นะชุดควบคุมปฏิบัติการโครงการห้าหนึ่งสี่ปัจจุบันยุบไปแล้วนะคะ
ก็เป็นมือปืนแบบเมื่อกี้นะที่อานนท์
นะเป็นงานที่เราได้รับเอ่อกองทัพบกอนุมัติให้เราปฏิบัติงานพิเศษ ป่าขุนสา
ฮะ
นะคะ แล้วก็เขาช่องช้าง
คุณซ่าคุณซ่า ครับ
โครงการใต้ร่มเย็นของพลเอกชวลิตยงใจยุทธ นะคะ อันนี้เป็นการวิ่งสวนสนามจะมีสองหน่วยที่วิ่งสวนสนามคือรบพิเศษกับรอดอ
อ๋อ
เท่านั้น
อ่าผ่านผ่านหลักสูตรรอดอมาแล้ว
สำหรับ
ใช่ไหม
ผมเนี่ย
ค่าความภูมิใจนะ
วิ่งสวนสนามใช่ไหม
ครับ
ไทเกอร์แหลกเขาเรียกเพลงไทเกอร์แหลก
อ่า
สมัครเต็มฮะ
อ่า ไม่เป็นไรเรากู้ระเบิดอันนี้คือ
ฮะ
เขาคัดเลือกคนนะ
โหปั่นจิ้งหรีด
รถพ่อ
ทดสอบ
หนูกลับไประลึกอดีตใหม่นะ
เฮ้ยนั่นป้าเรานี่
นิสัยเสีย
แต่ก็เกินไป
นิสัยเสียพี่เอง
อ้าว เราอยาก